เกษตรบัวลาย จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นการผลิตใหม่ Field Day 2564 ยกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคุณภาพเกรดส่งออก เป็นต้นแบบการผลิตไม้ผลมาตรฐาน GAP เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านไม้ผล สวนหงแก้ว หมู่ 7 ตำบลโนนจาน อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา นายอิทธิพล สุยะลา นายอำเภอบัวลาย เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นการผลิตใหม่ Field Day 2564 จัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรอำเภอบัวลาย โดยมีนายสมนึก ชูบุปผา เกษตรอำเภอบัวลายเป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ กระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ มีการให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ เผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ภายในงานมีการให้บริการด้านการเกษตรแบบครบวงจร พร้อมจัดนิทรรศการแสดงองค์ความรู้ในการลดต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกร การลดการเผาในพื้นที่การเกษตร และการปลูกพืชบำรุงดิน พร้อมทั้งการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ โดยมีการกำหนดจุดคัดกรอง และดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด มีส่วนราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมจัดฐานเรียนรู้ให้บริการแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมงานดังนี้ 1. ฐานเรียนรู้การปรับปรุงบำรุงดิน โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ให้ความรู้ด้านการปลูกพืชบำรุงดิน การผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อบำรุงดิน 2. ฐานเรียนรู้ด้านการประมง โดยสำนักงานประมงอำเภอบัวลาย ให้ความรู้การทำอาหารปลาน้ำจืด 3. ฐานเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบัวลาย ให้ความรู้เรื่องการป้องกันรักษาโรคในสัตว์เบื้องต้น 4. ฐานเรียนรู้การจัดทำบัญชีครัวเรือนและการรวมกลุ่ม โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา 5. ฐานเรียนรู้ด้านการเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ และการผลิตสินค้าแปรรูปจากแมลงที่ได้มาตรฐานปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค โดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่น 6. ฐานเรียนรู้ด้านการปลูกหม่อนไหมและการแปรรูป โดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นการผลิตใหม่ จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกร ก่อนเข้าสู่การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในปี 2564 โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ เพื่อวางแผนการผลิต เข้าใจถึงปัจจัยการผลิต บริหารจัดการความเสี่ยง และสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร ซึ่งหากทำให้เกษตรกรนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ไปประยุกต์ใช้ จะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญ คือหากมีการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ความรู้ต่างๆ จะทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ ศูนย์สปก.ก็จะเป็นที่พึ่งช่วยเหลือดูแลเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง